สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับกีตาร์ KazukiEducation Series สำหรับกีตาร์สเปคนี้นะครับก็จะเป็นกีตาร์ที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับด้วยความพิเศษของซีรีส์จากที่เราเห็นนะครับก็จะมีลวดลายที่เป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับว่ามีวิธีการดูยังไงแล้วก็มันจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ยังไงที่เอาไว้ใช้เป็นกีตาร์ตัวแรกที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาทักษะแล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นกีตาร์ของเรานะครับยังไม่หมดข้างหน้านี้ที่เราเห็นนะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็นตารางคอร์ดนั่นเองถ้ามองจากในมุมกล้องนะครับผมก็จะกลับฝั่งให้ดูนะครับตรงนี้ก็จะมีทางคอร์ดที่เป็นคีย์ C เป็นเบื้องต้นที่มือใหม่ควรที่จะได้ฝึกเป็นอันดับแรกนะครับที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่คอร์ด C ธรรมดามันก็จะมีคอร์ด C C7 คอร์ดในคีย์ D ด้วยนะครับก็เป็น D D minor ก็คือประเภทของคอร์ดที่เป็นทั้ง major แล้วก็ทั้ง minor ให้สังเกตแล้วก็จะมีตรงนี้เล็กๆตรงนี้ก็คือตารางของ major scale ที่หลายๆคนเนี่ยสับสนมากเลยนะครับสำหรับมือใหม่ในนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสเกลที่ถูกต้องสัญลักษณ์ตัว C เนี่ยให้ออกเสียงเป็นโดอันนี้ก็คือการเรียกชื่อในทางสเกลนะครับ D ก็ออกเสียงเป็นเร E ก็ออกเสียงเป็นมีแบบนี้ อันนี้คือการใส่รายละเอียดแล้วก็ความใส่ใจในการออกแบบให้เป็นตัวช่วยสำหรับมือใหม่ สิ่งที่น่าสนใจนี้นะครับก็เป็นกีตาร์ที่เหมาะสำหรับมือใหม่แล้วก็ตัวเล็กนะครับตัวเล็กกระทัดรัดสำหรับคนที่เคยเล่นกีตาร์ตัวใหญ่ๆมาแล้วมาเล่นตัวเล็กๆก็อาจจะไม่ถนัดนะครับในครั้งแรกๆก็อาจจะต้องเล่นมันบ่อยๆนะครับมันก็จะคุ้นชินกันไปเองนะฮะจะซื้อไปเป็นกีตาร์สำหรับออกเดินทางด้วยก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีกีตาร์อยู่แล้วก่อนหน้านี้ผมก็ได้เล่นตีคอร์ดเป็น เสียงของสายเปิด ก็ไม่ขี้เหร่นะครับเสียงก็ออกมาค่อนข้างที่จะมี sound tone ที่ดีเลยนะฮะก็เอาไว้ดีดเล่นประกอบร้องหรือว่าจะเล่นพวก fingerstyle ก็ได้นะฮะ ก็ได้ sound ที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ในส่วนของหัวกีตาร์ตัวนี้นะครับ มีโลโก้ของแบรนด์คาซูกิแล้วก็ลูกบิดก็จะอยู่ในฝั่งเดียวคล้ายๆกับทรงของกีตาร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับหมุนในทิศทางเดียวไปเลย ข้อดีก็คือเราไม่ต้องเอื้อมมือไปบิดบิดคล้ายๆกับกีตาร์ไฟฟ้าไปเลยในทางเดียวข้างบนนะครับ แล้วก็เป็นทรงที่ดูเท่อีกทรงหนึ่งเลยนะครับ มาดูส่วนประกอบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น bridge ที่ทำด้วย rosewood นะครับ fingerboard ก็จะเป็นสีดำ fret นี่ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในระดับที่เล่นแล้วถนัดมือชินมือเลยนะฮะ ส่วนคอด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสีมะฮอกกานี แล้วก็เป็นด้านนะครับ ก็ เวลาเล่นเวลาเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยไม่ค่อยหนืดมือเท่าไหร่นะครับ ก็ลื่นๆดี ส่วนรูปร่างขนาดของทรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกีตาร์ไซส์เล็ก 5 ขวบ 10 ขวบนี่ผมก็ว่าเอามาฝึกเล่นกีตาร์ไซส์นี้ได้เลยนะฮะสำหรับใครที่มีลูกหลานที่อยากให้ฝึกเล่นดนตรีลองซื้อไปเก็บไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่งไปแขวนไว้ก็ได้นะครับเผื่อเขาอยากเรียนรู้หรือว่าอยากหยิบมาฝึกหัดเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ วิธีการดูตรงนี้นะครับที่เป็นคล้ายๆกับตารางคอกีตาร์ที่บอกโน้ตในแต่ละสายแต่ละช่องนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะฮะตรงด้านข้างที่เป็นสันของ fingerboard นะครับ ก็จะมีบอก fret ตั้งแต่ fret ที่ 3 fret ที่ 5 fret ที่ 7 9 12 แบบมาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็ fret ที่ 15 อันนี้ก็จะบอกถึงช่วงของ fret ที่อยู่ข้างในเลยนะฮะ ในส่วนของสายแต่ละเส้นนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นสาย 6 นะครับ ก็จะมีโน้ตที่เป็นของสายเปล่าเนี่ยมันก็จะฝังไว้ตรงนี้ ตัวโน้ตที่เป็นชื่อของโน้ตที่อยู่ประจำสายใน fingerboard ไม่ใช่พลาสติกที่แปะนะครับ จากที่ผมดูแล้วเนี่ยก็คือการฝังลงไปนั่นเอง อาจจะเป็นการใช้เครื่อง CNC นะครับขุดแล้วก็ฝังวัสดุที่คล้ายๆกับมุกเลยนะครับ เพราะว่าสีออกเหมือนมุกเลยนะครับ ดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นมุกแท้หรือว่าเป็นมุกสังเคราะห์แต่ว่าดูเหมือนมุกมากเลย เป็นแบบฝังลงไปเวลาที่เราเล่นเนี่ยมันก็ไม่มีการลอกล่อนออกมาแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย E เวลาตั้งสายนะครับ สายที่ 5 ก็จะเป็นสาย A สายที่ 4 ก็จะเป็นสาย D สาย 3 เป็นสาย G สาย 2 เป็นสาย B สาย 1 เป็นสาย E ถ้าเราเรียกตามชื่อโน้ตนะครับ ก็คือมี เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ ไกด์ตรงเนี้ย E ก็เท่ากับว่าเป็นโน้ตตัวมี มีที่เป็นภาษาอังกฤษที่ออกเสียงที่เป็นตัวสะกด MI ก็คือมีนะครับ ผมขึ้นให้ดูในหน้าจอนะฮะ A ก็เป็นลา ก็เป็น LA ลานะครับ D ก็เป็นเร G ก็เป็น Sol B ก็เป็น T T T I ก็อ่านว่า T นะครับ แล้วก็ E ก็เป็นมี หลายๆ คนเนี่ยเล่นกีตาร์หรือว่าเล่นดนตรีสากลเนี่ย เวลาไปเห็นคลิปสอนที่เขาเรียกชื่อโน้ตเป็นโดเรมีก็อาจจะเข้าใจไปว่าเป็นการออกเสียงเป็นโน้ตของดนตรีไทย จริง ๆ มันเป็นสากลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่าบางทีหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ สาย E A D G B E อันนี้เป็นแบบฝึกแรกเลยนะครับ ถ้าซื้อกีตาร์ไปแล้วเนี่ยให้ เรียกชื่อสายเปล่าให้ถูกต้องก่อน เพราะว่าใน step ถัดไปนะครับ มันก็จะมีการต่อยอดไปสู่การกดเฟสที่ 1 ของสายที่ 6 ก็จะเป็นตัว F พอเราเห็นตัว F ปุ๊บ มันออกเสียงว่าอะไรให้เรามาดูในนี้นะครับ F ก็คือฟานั่นเอง ในเฟสที่ 1 ฟา ในช่องว่างๆ จะไม่มีตัวสัญลักษณ์บอก อันนี้ผมเฉลยให้เลยนะครับ มันก็จะเป็นเครื่องหมาย sharp ที่เป็น F sharp ใส่กับตัว F ที่เป็นเสียงสูงกว่า F นะครับ แล้วก็เฟสที่ 3 ก็จะเป็น G หรือออกเสียงเป็นซอนนะฮะ แต่ในขณะเดียวกัน อันนี้จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราถอย กลับไปให้ต่ำกว่า G เรียกว่า G flat เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยไม่ได้ใส่สัญลักษณ์อะไรให้มันเยอะจนเกินไปสำหรับมือใหม่ที่เห็นแล้วจะเกิดความสับสนนะครับ อันนี้ผมก็เลยเฉลยให้ก่อนว่าทำไมตรงนี้เขาถึงไม่ใส่ เพราะว่ามันจะมีพื้นฐานที่ลึกขึ้นไปอีก ถ้าต่อยอดจากตรงนี้ก็คือเป็น sharp กับ flat นั่นเอง sharp ก็คือใช้สำหรับไล่เสียงต่ำไปหาเสียงสูงมีฟา ฟา sharp ซอน แต่ถ้าเราไล่กลับต่ำลงไปเรื่อยๆ เราจะเรียกว่าซอน ซอนแฟลตฟา แล้วก็มีนั่นเองนะครับ อันนี้เฉลยให้เลยในอนาคตเนี่ย เราก็ย้อนกลับมาดูคลิปนี้เพื่อทำความเข้าใจกับมันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้พอมาถึงซอนแล้ว ซอนมันอยู่เฟสที่ 3 เห็นไหมครับ มันก็จะมีจุดบอกตำแหน่งตรงเฟสที่ 3 ก็คือเลข 3 นั่นเอง แต่ถ้าเป็นกีตาร์มาตรฐานทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นจุดจุดเดียวนะครับ อันนั้นก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นกีตาร์เป็นแล้วนะฮะ กีตาร์ตัวนี้มันจะตอบโจทย์อะไรให้กับมือใหม่ ก็คือตอบโจทย์คล้ายๆกับทางลัดนั่นเอง เราไม่ต้องไปค้นหาอะไรในอินเทอร์เน็ต คือมันมีอยู่ในคอของกีตาร์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในโลเซกอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งในช่วงท้ายนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ มี ฟา ซอน ลา ที โด เร มี เห็นไหมครับว่า มันมาจบมีที่เฟส 12 ถ้าเราไล่ตามสัญลักษณ์ที่เห็น อันนี้ผมจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ สายที่ 5 มีอะไรบ้าง สายที่ 5 ก็ลา ที โด เร มี ฟา ซอน ลา เห็นไหมครับว่ามันจะเจอโน้ตที่เป็นในโครงสร้างของ C major scale basic พื้นฐานเลยก็คือโน้ตที่อยู่ในคอเนี่ยทั่วคอเลยนะครับ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งของ C major scale ที่เป็นสเกลเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะตอบโจทย์มากเลยนะครับ ใครที่เรียนกับผมเนี่ยซื้อกีตาร์ตัวนี้ไปฝึกเล่นได้เลย เวลาเรากดช่องไหนแล้วเรารู้สึกงงๆกับช่องนะครับ บางคนเนี่ยเล่นไปเล่นมาตาลาย ไม่รู้ว่าเรากดอยู่ช่องไหน หันมาดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าเรากดเฟสที่ 5 อยู่ สายตรงนี้เรากดโดนโน้ตตัวอะไรก็คือโดนโน้ตตัวเรนั่นเอง ถ้าผมเล่นเพลงแคนนอนนะครับ เนี่ยผมก้มมามองเนี่ยผมรู้เลยว่าผมเล่นโน้ตลาฟาซอนลาฟาซอนลาลาทีโดเรมีฟาซอนฟา เห็นไหมผมสามารถท่องตามโน้ตที่ผมเล่นไปได้แบบคล่องได้เลยเรมีฟาลาฟาลาฟาซอนฟามีเรโดทีเรซอนทีซอนทีทีลาซอนลาซอนฟามีซอนฟา อันนี้เห็นไหมผมท่องตามที่ผมเล่นเลยเนี่ยผมเล่นเร็วแค่ไหนผมก็ท่องได้เร็วเท่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะมันมีโน้ตให้ดูไงครับ เราก็เลยมั่นใจเลยว่าเราท่องตามไม่ผิดเลลาซอนเลซอนลาทีลาซอนลาเลลาซอนเล เห็นไหมครับมันเล่นไปท่องไปมันคือทักษะที่ทำได้ยากมากเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถทำมันได้กับกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยลองฝึกดูนะครับมันสนุกมากเลยแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ทำได้นี่หว่านะฮะ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีไปจนถึงเฟส15เลยนะครับเฟส12เนี่ยทุกๆโน้ตเนี่ยมันก็เท่ากับโน้ตของเฟสในสายเปล่าถ้าเราสังเกตที่ตัวโน้ตเนี่ย มันก็คือโน้ตลำดับเดียวกันกับสายเปล่าเห็นไหมครับ เราจะเจอการไขเคล็ดลับไขความลับที่เราอาจจะยังสับสนอาจจะยังไม่เข้าใจเห็นไหมฮะพอเราเข้าใจแล้วเราก็จะอ๋อเฟส12มันก็คือโน้ตที่คล้ายๆกับโน้ตเริ่มต้นของสายเปล่าพอมาเฟส13มันก็จะได้โน้ตเท่ากับเฟสที่1เห็นไหมครับเขาก็จะเพิ่มโน้ตให้เรามาจนถึงเฟสที่15เพื่อให้เราได้เกิดการเปรียบเทียบพอเราเปรียบเทียบแล้วเรา เกิดความรู้สึกอ๋อเราจะเข้าใจได้ด้วยการสังเกตของตัวเองมันก็จะเป็นความรู้ที่มันเรียกว่าความรู้ที่ลึกซึ้งนะครับความรู้ที่ลึกซึ้งมันก็จะลืมได้ยากนั่นเองเพราะมันเป็นความรู้ที่เกิดจากความเข้าใจที่ เราสังเกตแล้วก็เข้าใจได้ด้วยตัวเองนะครับตรงนี้คืออะไรตรงนี้ตรงกลางเนี้ยมันก็คือสเกลคันเดียวกันกับ sound hole นะครับแต่ว่ามันเอามาประดับไว้ตรงกลางเพื่อให้เราเห็นว่าไอ้ตัว C เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูชัดๆนะครับมันจะมี C แล้วก็มี A อยู่ข้างล่างนะครับ มันเป็น 2 ชั้นนะครับให้ดูชั้นแรกชั้นแรกคือ major scale นะครับ major scale chord ก็คือทาง major นั่นเองนะครับมันก็จะมี 2 ชั้น ชั้นแรกที่เป็น C เนี่ยก็คือถ้าแปลงจาก C major มันก็คือ A minor A minor ก็เท่ากับ C major นั่นเอง มันจะมีลำดับโน้ตที่เป็นโน้ตในกลุ่มเดียวกันนะครับแต่วิธีการไล่ลำดับโน้ตแตกต่างกันนะครับสำหรับ major เนี่ย major ก็คือไล่จาก C ใช่ไหมครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดอันนี้ก็คือ C major scale ไม่ติด sharp ไม่ติด flat ส่วน A minor เนี่ยก็จะไล่จากลาทีโดเรมีฟาซอลลาไม่ติด sharp ไม่ติดแฟลตแต่ก็จะเริ่มจากโน้ตตัว A ซึ่งเป็นคีย์ A minor นั่นเองนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำให้ดูแค่บรรทัดแรกก่อนนะครับคีย์ C major เนี่ยมันก็เป็นคีย์ที่ไม่มี sharp ไม่มีแฟลตแล้วก็ไล่ลงมานะครับก็จะเป็นเจอตัว G G ก็คือคีย์ G จะมี1 sharp เพิ่มเข้ามาใน F sharp นะครับในหลักสูตรเนี่ยผมก็มีสอนนะฮะในเรื่องตรงนี้มันสำคัญมากเลยนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าลำดับสเกลเนี่ยมันเรียงลำดับกันยังไงแล้วก็มันมีเครื่องหมาย sharp เนี่ยเพิ่มมา 1 2 3 ที่โน้ตตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทำแยกอีก part หนึ่งสำหรับสอนใช้กีตาร์ตัวนี้ เพื่อให้เราได้เข้าใจการฝึกไล่สเกล และสามารถเอามาเป็นแบบฝึกหัด สร้างความเข้าใจในเรื่องของสเกลได้อีกนะฮะอันนี้แนะนำคร่าวๆนะครับว่า C เนี่ยมันก็คือสเกลเริ่มต้นก็คือสเกลที่1นะครับเราจะฝึกสเกลอะไรต่อไปเราก็มาดูนี่เลยก็คือสเกล G G major scale D major scale A major scale E major scale B major scale แล้วก็ไป F sharp major scale นะครับ แล้วก็มันจะมีทางแฟลตด้วยนะครับ ทางแฟลตให้เราย้อนกลับมานับตรงนี้มาแบบนี้ก็คือ F major นะครับ ก็จะเริ่มด้วย1 flat นั่นเอง อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายใน part step ถัดไปนะครับ B flat ก็มี2 flat ในคีย์นี้นะครับ E flat A flat D flat นะครับ มันก็จะไล่ลำดับแฟลตไปนะครับ แล้วก็จำนวนแฟลตที่เพิ่มเข้ามาในโน้ตในสเกลเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับไปด้วย ส่วนด้านล่างก็จะเทียบเป็นคีย์ของ minor นะฮะ ว่าถ้าคีย์ F major เนี่ย มันเทียบได้กับคีย์อะไรที่เป็น minor ก็คือคีย์ D minor นะครับ เราจะเจอบ่อยเลยนะครับในเพลงที่เล่นในคีย์ D minor อันนี้ก็จะเป็นทางของคีย์นะครับ ในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในทางของคอร์ดนะครับ คอร์ด C C7 ก็จะมีตำแหน่งมีจุดให้กดนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาจุดที่กดเนี่ยมาเปรียบเทียบมันอยู่ในฝั่งที่เรามองเห็นเนี่ย สมมุติเราจับ E7 นะฮะ แล้วก็มาดูเทียบสายเลยนะครับ มันก็จะมีสายที่6เนี่ยปล่อยเป็นสายเปล่า สายที่ 5 กด fret ที่ 2 แล้วก็สายที่ 4 เป็นสายเปล่า แล้วก็สายที่ 3 กด fret ที่ 1 เนี่ยสำหรับมือใหม่ก็ก้มมองนี้ E7 จับยังไงไม่ต้องไป search หาแล้วนะครับ เปิดดูในนี้ได้เลย คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็สีที่ตัวรีวิวก็จะเป็นสีเป็นคล้ายๆกับสีมะฮอกกานีนะฮะ แล้วก็จะมีอีกซีรีส์หนึ่งที่เป็นสีดำนะฮะ ก็ต่างกันแค่สีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เสียงก็จะ กีตาร์แต่ละตัวก็จะมีความที่คล้ายๆกันเหมือนกันนะ เป็น character ของกีตาร์ซีรีส์นั้นๆ หมุดตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติก ABS นะฮะ แล้วก็ saddle เหมือนเป็นกระดูกเลยนะฮะ อันนี้ก็ทางร้านเขา set up มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยหาซื้อได้จากร้าน Musicentrance นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ nut ก็เป็นเหมือนเป็นกระดูกสังเคราะห์นะฮะ ถ้ามองลงไปเนี่ยผมมองเหมือนเป็นกระดูกเลย ถ้าอยากรู้ว่าเป็นกระดูกหรือพลาสติกก็ต้องเอาตะไบขัดดู สายที่ให้มาก็ เสียงใสดีนะครับ น่าจะเป็นสาย D'Addario มาจากโรงงานเลยนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปต่อไปสอนวิธีการใช้เมื่อซื้อกีตาร์ตัวนี้มาแล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นกับมันได้ยังไงนะฮะ ก็รอติดตามไปใน part ถัดไปนะครับสำหรับ part นี้เนี่ยใครสนใจกีตาร์รุ่นนี้แบรนด์นี้นะครับ ติดต่อซื้อได้จากทางร้าน Musicentrance นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์แปะของร้านไว้ให้ด้านล่างนี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ